อันนี้เด้เพื่อนๆ อันนี้เป็นหอยที่ค่อยได้มาเด้อพวกเจ้าเด้อ ที่ค่อยจิ้มแล้วนี่เด้เห็นบ่ มันก็สิออกมาแบบซี่นี่ These are the snail that I got, you guys. So I got it out and I'm gonna keep it in my um in my freezer. I'm gonna pack it up and leave in the freezer.
อ่ะสิมีการนองนั้นแน่หน่อยหนึงเพราะว่าเพิ่นข้างบ้านนี่เพิ่นตัดหญ้าเนาะพวกเจ้าเนาะอืมเอาหอยนี่ลงไปเลยแบบนี้ข้อยสิต้มจนฝาละไงมันออกพุ่นเด้อพวกเจ้าเด้อแล้วข้อยก็สิเอาเข้าไปอัน อันน่ะปาไว้ให้มันเย็นแล้วก็สิจิ้มเนาะจิ้มแล้วก็สิเอาเข้า freezer ไว้กิน ใส่ลาบเทาลาบกุ้ง หรือว่าเฮาสิเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังกินหั้นแหละแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะข้อยสิลงไปบาทเดียวเบิดในหม้อนี่โลดข้อยสิขี้คร้านต้มหลายเทื่อเสียงอัน อันนี้ก็โอ้ยจะมันดังแท้ๆเสียงประตูนี่ก็ได้อืมเอาลงไปเบิดนี่เลยนี่อืมอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะให้ท่าอันฝาละไงมันออกจักหน่อยหนึ่งต้มไปเรื่อยๆจนฝาละไงมันนั่นนั่นพุ่นแหละพวกเจ้าอ่ะยังหน่อยหนึ่งอยู่นี่ใส่ก่อนรำคาญตู้นี่เราอันโอ้ยมาตัดหญ้าตัดยุงนี่หนาวมาหาหนาวปัดนี่ขอโทษขออภัยเนาะการนองนั้นได้หน่อยหนึ่งพวกเจ้าอืมเบิดเอาลงบาทเดียวเลยนี่เด็แล้วเขาก็สิต้มเพิ่นอยู่นี่ทำการต้มอยู่นี่เด้อพวกเจ้าเด้ออืมที่มันบ่อันอันสิว่าสิเห็นมันอันนั้นอันนี้หน่อยหนึงก็บ่เป็นหยังเด้อที่ว่าเฮาล้างแต่ว่าล้างหลายน้ำแล้วเพราะว่าเฮาสิจิ้มเอาทางในมันซื่อๆพวกเจ้า จิ้มแล้วเฮาก็ต้องไปได้ล้างแช่น้ำเกลืออีกเด้อหลังจากข่อยจิ้มแล้วข่อยก็ไปล้างแช่น้ำเกลืออีกเด้อก่อนข่อยสิเอาเข้าช่องฟิตเด้อพวกเจ้าเด้อข่อยสิทำความสะอาดอย่างดีก่อนสิเข้าช่องฟิตเอามาเบิ่งเดี๋ยวมันฟดนำกัน นี่คือข่อยอยากได้ความหอมเนาะข่อยเอาก้างสิงไคนี่ลงไปเบิดนี่เลยเอาสิงไคลงไปต้มแช่ไว้นำกันเลยนี่พวกเจ้า นี่คือก้างสิงไคเด้อก้างหัวสิงไคใบหัวสิงไคหั่นแหละเฮาก็ปาไว้จังซี่จังซี่ให้มันหอม ให้หอมซื่อๆเฮาบ่ได้แกงกินดอกอันนี้พวกเจ้าพอต้มแล้วแล้วเฮาก็สิเอาไปอันให้มันสะเด็ดให้มันเย็นแล้วแล้วเฮาก็จังสิอันให้มันเย็นแล้วแล้วเฮาก็จังสิจิ้มเนาะพวกเจ้าเนาะให้เย็นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิจิ้มต้มจนว่าฝาละไงเพิ่นอันหลุดออกพุ่นละพวกเจ้าจิ้มแล้วแล้วก็สิเอาไปแช่อันจิ้มแล้วก็แช่น้ำเกลืออีกเด้อพวกเจ้าเด้อแช่น้ำเกลือล้างดีๆจังได้เอาเข้าส่งซิปเปอร์น้อยๆน้อยๆเข้าช่องฟิตไว้เนาะเอาไว้อันน่ะ อีหยังก็พวกเจ้า เอาไว้อัน อันนั้นนะเอาไว้ใส่ลาบเทา ลาบเทาหรือว่า ลาบกุ้ง หรือว่าเฮาสิออมทำการออมใส่ผักอีเลิศหรือว่าผักผักโขมผักซีต่างๆก็ได้ที่แนวเฮามักหั้นแหละเนาะกินเนาะเอามาเบิ่งถ้าเบิ่งตอนเพิ่นอันอันนั้นซะก่อนเนาะตอนเพิ่นอันนั้นเพิ่นอ้าละไงเพิ่นหน่อยหนึ่งก่อนเด้อนี่พวกเจ้าก็เอาหัวสิงไคออกละนี่เห็นบ่เอ้ยสิสังเกตเบิ่งบ่นี่ได้เห็นบ่ฝาละไงออกแล้วนี่เห็นบ่เด้ก็สิเป็นโตหอยจังซี่แหละนี่ได้เห็นบ่นี่อันนี้ฝาละไงเปิดคักแน่เลยเด้อพวกเจ้าเด้อค่อยสิทำการปรุงก่อนบาดนี้ก็ปรุงแล้วแล้วเขาก็สิไปให้มันเย็นแล้วค่อยสิจิ้มเด้อค่อยจิ้มแล้วแล้วก็สิให้เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเนาะที่มันอยู่ในหม้อนี่เนาะว่าเขาได้หลายส่ำใดเนาะฝาละไงเพิ่นเปิดออกแล้วเห็นบ่นี่ได้เห็นเจ้าสิแนมเห็นหน่วยหอยแล้วเห็นบ่คะมอดไฟก่อนก็สิทำการจิ้มให้มันเย็นจักหน่อยก็ทำการจิ้มจิ้มแล้วแล้วมันได้หลายส่ำใดสิเอามาอัปเดตให้เบิ่งเด้อนี่จังซี่แล้วพวกเจ้าต้มไว้เอาเข้า freezer ไว้เพราะว่ายามหนาวมาเฮาก็อันเฮาอยากออมเฮาอยากกินละใส่ลาบก้อยอันอันลาบเทาบ่หรือลาบกุ้งแม่นหยังจั่งซั้นแหละเนาะอือเอาถ้าเบิ่งตอนข่อยอันน่ะนี่นี่เบิ่งตอนจิ้มแล้วเนาะอืมจิ้มแล้วเรามาเบิ่งกันต่อเจ้าอ่ะพ่อใหญ่บ้านสิถอกลงใส่ซามให้เด้อพวกเจ้าได้เด้อถอกใส่ซามไว้จังซี่ให้มันเย็นแล้วแล้วเราจึงมาจิ้มเนาะบ่แม่นข้อยต้มดนพวกบ่จักแล้วนี่มันคือหดเข้าไปพร้อม นี่ เห็นบ่พวกเจ้าฮ้อนๆอุ้ยอุ้ยนี่ได้เห็นบ่ฝาละไงออกแล้วเห็นบ่อุ้ยฮ้อนฮ้อนมาจิ้มแล้วจังมาเบิ่งกันอีกเนาะอันนี้เด้เพื่อนๆ อันนี้เป็นหอยที่ค่อยได้มาเด้อพวกเจ้าเด้อที่ค่อยจิ้มแล้วนี่ได้เห็นบ่มันก็สิออกมาแบบซี่นี่ These are the snail that I got, you guys. So I got it out and I'm gonna keep it in my um in my freezer. I'm gonna pack it up and leave in the freezer. So anytime I wanna cook for you know when it's snowing, I can cook anytime. นี่ก็แล้วจังซี่แหละเนาะพวกเจ้าเนาะอันนี้ก็โตที่ข่อยยังจิ้มบ่แล้วเท่านี้แหละนี่ได้เห็นบ่นี่คือจิ้มบ่แล้ว อันนี้จิ้มแล้วละนี่เห็นบ่ก็ออกมาจังซี่เก็บได้บักหลายๆนะมาจิ้มนี่ได้แค่นี้ได้เพื่อนๆเด้อและอันนี้ที่อันน่ะที่ข่อยเฮ็ดเทื่อแล้วนี่ข่อยแพ็คแล้วนี่เห็นบ่นี่เด้ข่อยสิแพ็คใส่ถุงนี่เด้นี่แพ็คใส่ถุงซิปเปอร์จังซี่แล้วเราก็เข้า freezer ไว้นี่เห็นมัน frozen บัดเฮาสิอยากอันน่ะลาบกุ้งบ่หรือลาบเทาหยังเราก็สามารถเอาออกมาแล้วมาก้อยก็ได้เนาะพวกเจ้าเจ้านาย snow ตกแล้วมันก็เฮาก็ไปเก็บบ่ได้เพราะฉะนั้นเฮาก็สิเก็บแต่ช่วงนี้ไว้เนาะนี่เด้พวกเจ้าเห็นบ่อืม
อันนี้ค่อยหาก็หาก็จิ้มแล้วนี่นะ จักหน่อยนะเขาก็เอาไปล้างจิ้มแล้วแล้วเขาไปล้างเด้อล้างให้นี่เห็นบ่เขาต้องการล้างให้มิ ให้ขี้ดินมันออกจนเบิดนี่ในในหยังมันนี่แหละ ค่อยสิทำความสะอาดอย่างดีล้างคีนคีนแท้คีนว่ามันสะอาดเบิดพุ่นแหละ แล้วค่อยก็มาใส่ถุง ใส่ถุงซิปเปอร์น้อยๆน้อยๆเขาอาจจะใส่ถุงน้อยกว่านี้อีกถุงน้อยๆแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละค่อยมีอยู่ พอดียัดเข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็แพ็คแพ็คฮีดซิปฮีดซิปเข้าไว้เนาะ อันนี้คิดว่าสิบ่ได้แพ็คเบิดเพราะว่าได้ยินพ่อใหญ่บ้านว่าว่าอยากกินก้อยได้เนาะ นี่ก้อยหัวหอยแบบสิ้นนี่นะล้างดีๆแล้วเขาก็มาทำการก้อยรสก็แซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาสำหรับเพื่อนที่ถามมานะว่าเอามาเฮ็ดหยังแด่หนูเอ้ยวาสนา ก็จังซี่แหละ เก็บมาหลายแต่ว่าบัดมาเบิ่งนี่บัดเฮา จิ้มแล้วมันก็ได้แค่นี้เนาะผู้ใดที่เคยมักกันหาหอยมาจิ้มมากินก็สิฮู้เนาะว่าเฮาได้หลายส่ำใดเนาะเวลาเฮาเฮ็ดเฮาจิ้มมา <laughs> มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะมันก็สิหนักแต่หอยซื้อว่านั่นแหละนี่ ถ้าจะมาก้อยกินก็สิได้อยู่วังสะสองเทื่อนี่ สามเทื่อเท่านั้นแหละใส่ผักใส่หยังไปสองสามเทื่อเท่านั้นแหละสะพุดมักกินหลายว่าสิซะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหล้วเนาะ อันน่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพวกเจ้าเด้อ Thank you everyone for watching. Bye bye.